สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนธันวาคมปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็หยิบได้เป็นไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่สูงสุดของผู้หญิงเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าจะสบายอยู่นะคะ ไพ่นี้นะคะจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ให้เป็นใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรือท่านใดที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็จะถือว่าดวงนี่แบบกำลังพุ่งนะคะ เรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ที่จะเป็นราศีเมถุนนะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่นารีอุปถัมภ์นะคะ ท่านใดที่มีหัวหน้าหรือว่านายจ้างเป็นผู้หญิงนะคะ ท่านก็จะได้รับการสนับสนุนเหมือนกันนะคะถ้าก็คือดีนะคะ ถ้าจะเรียนต่อนะคะ ที่มีความคิดจะเรียนต่อไปในระดับสูงก็เรียนได้นะคะ หรืออีกประการหนึ่งบางท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นคุณแม่นะ มีดวงนะคะ แบบอาจจะตั้งครรภ์หรือว่ากำลังเป็นคุณแม่อยู่นะคะ ถ้าทำงานนะคะเกี่ยวกับ ไร่นาผักพืชสวนอันนี้ก็โอเคนะคะ หรือเกี่ยวกับพวกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยได้นะ การเงินถือว่าดีนะคะ ก็มีโชคทางด้านทรัพย์สินด้วยนะตอนนี้นะคะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ก็หยิบได้เป็นอัศวินนะคะ ถือไม้เท้าขี่ม้า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเรียนเหมือนกันธุรกิจเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะตัวท่านอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เดินสายอาจจะพบปะลูกค้า เป็นนักประสานงาน หรือเขาเรียกว่าช่วงนี้ท่านก็อาจจะเป็นคนที่ มีความคิดมากมายนะคะ มีไอเดียแบบไม่รู้จบเนาะ เป็นคนที่ชอบคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา คือพร้อมที่จะลองทำอะไรใหม่ๆได้เนาะ ชอบความตื่นเต้นท้าทายนะคะ ก็ถือว่า มีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ เป็นแบบที่ไม่เบื่อนะคะ ใบที่3นะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ตำแหน่งของบ้านครอบครัวนะคะ ก็หยิบได้เป็น1นะคะ 1เหรียญนะ เป็นมือถือเหรียญ เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ ไม่ได้ขัดสนอะไรเลยนะ เรื่องเงินเรื่องทอง นะคะ บางท่านนี่แบบว่ามีเกณฑ์นะคะ ได้รับของฝากที่ถูกใจ เป็นของที่มีค่าด้วยนะ หรือบางท่านนะคะ ที่ทำธุรกิจ ที่เกี่ยวกับแฟชั่น พวกจิวเวลรี่ เครื่องประดับ อันนี้ก็โอเคนะ ส่วนการได้เงินหรือว่าร่ำรวยนะคะ เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ เรามีบุญเยอะเราก็ได้เยอะนะคะ ของที่มันเข้ามามันจะไม่เท่ากันนะคะ บางท่านนี่ก็คือแบบ เป็นเงินก้อนอาจจะทำงานหรือเงินก้อนจากลาภลอยดวงเฮงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือเงินไม่ขาดมือมันจะมีมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ใบที่4นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะคะ ใบที่5เป็นฐานส่งเสริมและสิ่งที่ช่วยเหลือนะ ก็จะพูดไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่า2ใบนี้มันก็จะเป็นตัวไพ่ดาบนะคะ ตัวปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันมีมานะคะ ปัญหาที่มันมีอยู่ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ยังไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้าที่เข้ามาด้วยระมัดระวังนะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้รอบคอบนะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะเอาพวกพ้องเป็นหลักหรือบางท่านนะคะ ก็อยู่ในจุดที่มีกฎระเบียบและวินัยนะ เรื่องความคิดนะคะ เราก็ต้อง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้างนะคะ พยายามนะคะ อย่ามีทิฐิเยอะให้ลดลงมาบ้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น เป็นคนพูดน้อยนะคะ ทำงานใหญ่ก็ได้ ถ้าท่านมีลูกน้องบริวารนะ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ก็เน้นเรื่องทิฐิแล้วก็ความแข็งกระด้างลงนิดนึงจะดีมากนะคะ ใบที่ 6 นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ หยิบได้เป็นไพ่ Strength นะคะ ไพ่ตัวนี้ก็เป็นไพ่ที่แบบที่ดีนะสำหรับผู้หญิงนะคะ ดวงผู้หญิงในเดือนนี้จะเด่นนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงจะข่มผู้ชาย ดวงจะเหนือผู้ชาย ท่านใดที่มีแฟนนะคะ ก็แฟนของคุณจะอยู่ใต้อำนาจ คุณผู้ชายเมถุนก็จะอยู่ใต้อำนาจของผู้หญิง อาจจะไม่เชิงแบบว่าโดนกดขี่ข่มเหงอะไรนะ แต่อาจจะมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนะคะ หรือณจุดนั้นคุณเองต้องเป็นผู้นำผู้ชาย หรืออาจทำงานเกี่ยวกับที่ผู้ชายทำหรือตัวคุณเองนะคะ เป็นคนลุยๆ ผู้ชายทำงานอะไรได้ เราก็ทำงาน ตรงนั้นได้เหมือนกัน บางท่านก็เป็น วิศวกรหรือเป็นช่างหรือเป็นผู้คุมงานเนี่ยที่เป็นผู้หญิงนะคะเหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้นะคะ ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองนะ ถือว่าเขาเรียกว่าเก่งเกินนะคะ คนที่จะเข้ามาช่วยนะบางทีเขาก็เห็นเราเก่งเขาก็ไม่กล้า หรือบางท่านนะคะ ถ้าเป็นคนโสดอยู่ผู้ชายก็ไม่กล้าเข้ามาจีบคุณเหมือนกัน เพราะว่าเขากลัวนะคะ เห็นแบบเขาเกรงใจแล้วแบบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ดวงนะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ แฟนก็อยู่ใต้อำนาจดีนะคะ เราสามารถเป็นผู้สั่งการได้เลยนะคะ ก็เรื่องงานนะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ใบที่ 7 นะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัย ก็หยิบได้เป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเรียนอยู่หรือว่าจะสมัครงานนะคะ ผู้แข่งขันหรือคู่แข่งเนี่ยก็มีความสามารถไม่แพ้เรานะคะ จะเหนื่อยหน่อยนะ เราต้องเพิ่มความพยายามและอดทนเข้าไปอีกนิดนึง แต่มันก็จะได้รับซึ่งชัยชนะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นด้วยฝีมือของคุณเองล้วนๆเลยนะ มันจะสำเร็จนะคะ ทั้งต้องอาศัยฝีมือเราด้วยนะ พยายามเข้าไปนะคะลูก มันจะผ่านไปได้ด้วยดี หรือบางท่านนะคะ ถ้าทำกิจการ คู่แข่งของเขานะคะอย่างบางท่านเปิดร้านขาย ของชำหรือว่าเป็น แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะคะ ร้านตรงข้ามเราเขาก็ขายเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเน้นการบริการหรือว่าพลิกแพลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะมาอุดหนุนเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบที่ 8 นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ ก็เป็นไพ่เฮียโรแพนนะคะ ไพ่ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ ก็มีพระคุ้มครองตัวคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางครั้งที่คุณต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนะ แต่มันก็ยังมีคนที่อาจจะคอยให้คำปรึกษาแนะนำตัวคุณเองนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรหาเวลาว่างเข้าไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะ ถ้าอยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ก็กลับไปหาไปไหว้ท่านบ้างนะคะ เป็นพระที่ดีในบ้าน หรือหาโอกาสนะคะทำบุญหรือว่าทำกิจกรรมทางด้านศาสนาที่เรานับถือนะคะ มันจะดีนะ แล้วก็อย่าลืมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาจะได้สนับสนุนและเกื้อหนุนเราในทุกๆด้าน ส่วนท่านที่เรียนนะคะ ก็มีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ก็ลองเข้าไปหาท่านดูนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราแก้ปัญหาเองไม่ได้นะ ก็ไปหาผู้ใหญ่ค่ะ ก็ไม่มีใครนะคะที่จะทิ้งคุณนะคะ คุณมีคนที่คอย support อยู่แล้วค่ะ หรือต่อให้คุณนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายนะ มันก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็จะมาแก้ปัญหาของคุณให้มันผ่านพ้นไปได้ค่ะ ใบที่ 9 นะคะ เป็นความคิดภายในใจ ก็หยิบได้เป็นไพ่ Wind of Fortune นะคะ เป็นกงล้อมหาสมบัตินะคะ บางท่านช่วงนี้นะดวงชะตาชีวิตนะคะ ที่เคยตกอับอาภัพก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ หรือบางท่านนะคะ ถ้ามีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินแบบเนี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านนะคะทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน อุ้ยนี้ถูกโฉลกมากเลย แต่ถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องถ้าแบบจะซื้อพอได้ แต่ถ้าท่านที่คิดกำลังจะขายนะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเป็นงานหรือว่าธุรกิจนะ ช่วงนี้ก็อาจจะรอไปก่อนนิดนึงนะคะ เรื่องงานถ้าอยากเปลี่ยนนะคะ ก็ถือว่าลองปรับเปลี่ยนได้นะ ลองปรับเปลี่ยนอาชีพได้ ก็ถือว่าดีนะ ดวงนะคะก็จะเป็นทำมาค้าขึ้นด้วยนะคะ พวกอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ฐานะเริ่มเป็นปึกแผ่นเริ่มมั่นคงขึ้นมาแล้วนะคะ ดวงชะตาตัวนี้นะ ก็มีเกณฑ์นะคะ อาจจะได้พบเพื่อนใหม่นะคะ ที่เป็นคนดีและมีคุณธรรมนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละ ที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ดีมีคุณธรรมนะ ส่วนตัวคุณนะคะ ไปที่ไหนก็มีคนรักและเอ็นดู ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณนั่นแหละ จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไหมนะคะใบที่ 10 นะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่เด็กนะคะ ถือไม้เท้า ช่วงนี้นะคะ บุตรและบริวารหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องพร้อมแล้วก็มีความตื่นตัวตลอดเวลาให้กับทุกสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ แต่บางท่านนะคะ ถ้ามีเกณฑ์ไปเรียนอาจจะได้ไปเรียน ในต้องแบบต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะคะ ก็มีการวางแผนไว้นะคะ โอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ดีนะคะ แต่อย่าใจร้อนและวู่วามนะคะ ช่วงนี้นะส่วนท่านนะคะที่มีบุตรบริวารนะ ความรับผิดชอบยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เยอะนะ อาจจะยังไว้ใจได้ไม่มากนะคะ โดยรวมนะของชาวราศีเมถุนในเดือนธันวานะคะ จะสรุปให้ฟังอีกรอบ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนรุ่งนะคะ รุ่งมากเลย ทั้งการงานก่อนนะคะ การงานนี้อาชีพของท่านนะ ถ้าทำเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ พวก บ้านอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีแล้วก็ถูกโฉลกนะคะ หรือบางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์อยากเปลี่ยนแปลงอาชีพนะคะ ก็ได้นะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ควรไว้ใจใครมาก เราอย่าพึ่งที่แบบว่าอย่าไว้ใจใครง่าย ดูให้ดีๆก่อน เรื่องงานก็ ถ้าสมมติว่ามีเกณฑ์สอบแข่งขันทั้งงานทั้งเรียนนะคะ คู่แข่งที่มีอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสามารถน้อยกว่าเรา ตัวท่านเองนะคะ ต้องมีความพยายามมานะบากบั่น เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง ดวงคุณนะคะ ดวงของคุณจะอยู่เหนือผู้ชายนะคะ เดือนนี้คุณผู้หญิงนะ จะเป็นผู้นำ ส่วนคุณผู้ชายจะเป็นผู้ตามผู้หญิง คุณผู้หญิงที่มีแฟนเดือนนี้แฟนจะเชื่อฟังคุณมากๆนะคะ คุณผู้ชายก็ อย่างว่านะคะ ก็อยู่อาจจะมีหัวหน้าเป็นผู้หญิง หรือว่าเชื่อฟัง คุณแฟนไปก่อน เรื่องเงินนี้ก็ดีนะคะ เรื่องเงินนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภบ้าง แต่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะได้ก้อนเล็กหรือว่าก้อนใหญ่อาจจะเป็นมาจากเรื่องงานก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ของฝากที่ถูกใจเป็นเครื่องประดับต่างๆที่เป็นของมีมูลค่านะคะ ส่วนความรักอาจจะได้พบเพื่อนใหม่ หรือมีเขาเรียกว่ามีที่ปรึกษา มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ เป็นคนดีและมีคุณธรรมเข้ามานะคะ เรื่องสุขภาพก็มีนิดหน่อยนะ ให้ระวังตัวเองให้ดีนะคะ เรื่องภาวะเครียดกลุ้มใจต่างๆ โดยรวมถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ คุณก็จะมีพระคุ้มครองอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะ ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ผ่านพ้นเดือนธันวาไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ